สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง superxview นะคะ หลังจากที่หายหน้าไปสักพักเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวเครื่องหนีบผม REMINGTON PROluxe นะคะ Midnight Edition ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น เอช เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ บี ที่ตัดสินใจซื้อยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าไปดูรีวิวในพันทิปมานะคะ ก็ไป search หาเครื่องหนีบผมที่เหมาะสำหรับผมชี้ฟู ผมไม่มีน้ำหนักนะคะ พอลองใช้แล้วรู้สึกตอบโจทย์มากๆเลยก็คือรู้สึกว่าผมนุ่มลื่นมีน้ำหนักแถมใช้งานคล่องด้วยนะคะ ส่วนตัวหน้าจอนะคะก็เป็นหน้าจอแสดงผลแบบ แอล ซี ดี แถมรูปลักษณ์เขาก็ดูสวยงามนะคะ เป็นเหมือน luxury หน่อยๆนะคะ เป็นสีดำด้านประกอบกับสี rose gold แบบนี้เลย พอใช้แล้วก็ติดใจมากๆ เดี๋ยวยังไงเราไปดูกันเลยนะคะ ค่ะ มาดูตัวกล่องของเขานะคะ ด้านหน้าก็จะอธิบายถึงคุณสมบัติคร่าวๆนะคะ ของตัวเครื่องหนีบ ส่วนด้านหลังตัวเครื่องเองนะคะ รับประกันยาวถึง สอง ปีเลยนะคะ ตัวภายในกล่องของเขานะคะ เปิดออกมาก็จะเจอกับแบบนี้นะคะ ก็คือวางตัวเครื่องตัวนี้ เพราะว่าเราเปิดออกมาใช้แล้วนะคะนี่ ข้างในของเขานะคะ ก็จะมีคู่มือให้เราเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะ แบบนี้เลย REMINGTON นะคะ ProLux ตัวเครื่องนะคะ ดูรูปลักษณ์ภายนอกก็สวยงามเลยนะคะ เป็นสีดำด้านแบบนี้ ข้างในก็จะมีแถบสี rose gold แบบนี้ค่ะ ส่วนตัวแผ่นตัวนี้นะคะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรค่ะ เหมาะสำหรับทำผมตรงหรือว่าจะม้วนลอนก็สวยมากๆเลยนะคะ เนี่ยเป็นตัวภาษาอังกฤษแบรนด์เขาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ดูหรูหราเลย ตัวหน้าจอก็จะเป็นแบบ แอล ซี ดี นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องให้ดูปุ๊บ ความร้อนของเขาปรับได้ถึง เก้า ระดับเลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองร้อยสามสิบ องศาเลยนะคะ นี่ เวลาเราใช้งานแค่เปิดวอร์มเครื่องแค่ สิบ วินาที เครื่องก็ร้อนเร็วมากๆ ส่วนตัวสายของเขานะคะ ยาวถึง สาม เมตรเลย สามารถหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวเลยนะคะ ปุ่มการใช้งานของเขาก็มีไม่มากนะคะ คือจะมีปุ่มล็อกตรงนี้นะคะ เวลาเราใช้งานก็แค่ปลดล็อกตรงนี้ปุ่มของเขาก็ใช้งานง่ายนะคะ มีแค่ปุ่ม power แล้วก็ลดหรือเพิ่มอุณหภูมิแค่นั้นเอง ลืมบอกไปนะคะ เขาจะแถมกระเป๋ามาให้ด้วยนะคะ ก็เป็นกระเป๋าหนังแบบนี้ ซิปก็เป็นสี rose gold เหมือนกับตัวแถบเครื่องเลยนะคะ ข้างในก็ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวกระเป๋าก็จะเหมาะสำหรับพกพานะคะ เก็บสายได้ง่ายขึ้นนะคะ คุณสมบัติหลักของตัวเครื่องนะคะ ตัวนี้คือเขาผสมสารเซรามิกนะคะ ไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าแบรนด์อื่นเขาจะผสมแค่ ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะคะ เพราะว่าเวลาหนีบไปมันก็จะทำให้ผมเรานุ่มลื่นนะคะ ไม่ทำให้แบบแห้งกระด้างอยู่ทรงได้ทั้งวัน ส่วนคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะใช้เทคโนโลยีเป็น โอ พี ที ไอ นะคะ มีความร้อนในระดับที่เหมาะสม ก็คือจะปรับตามสภาพเส้นผมของเรานะคะ ก็คือที่บอกไปคือ เก้า ระดับนั่นเองนะคะ ถ้ายังไงเราก็ไปลองใช้งานกันเลยนะคะ เข้าสู่ขั้นตอนการลองใช้นะคะ ตอนนี้ก็สระผมเพิ่งเสร็จนะคะ ก็เช็ดใกล้จะแห้งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปหนีบผมตอนผมที่กำลังแบบชี้ฟูแบบนี้เลย ตัวสายเขานะคะ ยาวถึง สาม เมตรเลยนะคะ สามารถหมุนรอบตัวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลย แต่เรามาเสียบแล้วก็ลองใช้จริงกันเลยนะคะ ตัวหน้าจอแสดงผลของเขานะคะ จะเป็นระบบแบบดิจิตอลนี่เปิดขึ้นมา สามารถปรับระดับได้ เก้า ระดับเลยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ จนถึง สองร้อยสามสิบ องศานะคะ แต่ว่าผมหนูเนี่ยมันเส้นเล็กมากๆเลยก็ปรับแค่สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ ก็พอนะคะนี่ตัวเครื่องหนีบตัวนี้นะคะ เขาบอกเลยว่าร้อนเร็วมากรอเพียงแค่ สิบ วินาทีเท่านั้น เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กัน เริ่มร้อนแล้วนะคะ ขอเพิ่มแล้วกันนะ สัก หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะว่าผมมันไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ นี่ เป็นคนที่หนีบผมไม่ค่อยเก่งเลยต้องบอกก่อนนะคะ แต่ว่าพอลองใช้อันนี้แล้วติดใจ นี่ เขาบอกว่าหนีบได้ตั้งแต่โคนผม คือไม่ทำให้เราเจ็บนะคะ แล้วก็หนีบแล้วผมก็ดูนุ่มลื่นไปเลย นี่ค่ะมันจะไม่หนีบ คือมันจะไม่กินผมเราอะนี่เห็นไหม เคยใช้แบบยี่ห้อธรรมดาหนีบไปแล้วแบบผมมันรู้สึกแข็งๆกระด้างกระด้าง แต่ตอนนี้พอหนีบไปแล้วรู้สึกผมมัน นุ่มลื่นมีน้ำหนัก ขอขออนุญาตใช้มือนะคะ เป็นคนที่หนีบผมไม่ได้เรื่องเลยจะบอกให้ นี่เห็นเห็นไหมคะว่ามันต่างกัน นี่ คือ หนีบแค่รอบเดียวผมก็อยู่ทรงได้ทั้งวันนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าถ้าหนีบแบบม้วนเป็นลอนไม่รู้ว่ามันจะอยู่ทรงได้นานไหม แต่ปกติคือเป็นคนชอบหนีบตรง ให้เทียบสองข้าง ผมดูมีน้ำหนักขึ้นมาเลยนะคะ นี่อู้ใช้ความร้อนอยู่ที่ร้อย ร้อยหกสิบนะคะ เพราะว่าไปเพิ่มมาเมื่อกี้ผมมันไม่ค่อยแห้ง ก็รู้สึกว่าผมมัน นุ่มลื่นมีน้ำหนักขึ้นมาเลย เมื่อเทียบกับข้างนี้คือยังชี้ฟูอยู่ เดี๋ยวขอตัวไปหนีบทั้งหัวกันก่อนนะคะ
แต่แต่มันก็มีแบบ หรือว่าใช้ไม่เป็นก็ไม่รู้มันแอบกินผมไปนิดนึงนะ อาจจะเพราะจับไม่ดีแน่ๆเนี่ยพอจับดีแล้วมันไม่กินผมแล้วนะคะ เอ้ยเหี้ยร้อน <laughs> สงสัยต้องใช้หวี ขอแค่ไม่หนีบหูก็พอแล้ว โอ้แต่มันร้อนมากเลย โอเค
เสร็จแล้วค่ะ ไม่ถึงสามนาทีนะคะ ก็จะได้ผมแบบสุขภาพดีแล้วก็เงาแบบนี้ คือชอบมากๆ เพราะว่าจะบอกก่อนว่าเป็นคนที่ผมค่อนข้างที่จะเสีย เพราะว่าทำสีผมบ่อยมาก แล้วก็แต่ก่อนจะใช้เป็นยี่ห้อตลาดธรรมดา ก็รู้สึกว่าผมมันแห้งแต่ปลาย พอใช้ยี่ห้อนี้ใช่ไหมหนีบผมแล้วไปทำงานเพื่อนทักว่าเอ้ยไปยืดผมมาหรือเปล่าทำไมวันนี้ผมดูมีน้ำหนักจัง แต่เคล็ดลับดีๆก็อยู่ที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะแผ่นหนีบของเขานะคะคือแบบเรียวมากอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรนะคะเขาบอกว่าเหมาะกับการม้วนผมดัดลอนนะคะคือมันจะคล่องแล้วก็ลอนสวยเดี๋ยวเรามาลองดูคือปกติไม่เคยทำลอนเลยเพราะว่าทำไม่เป็นเพราะว่าหนีบตรงก็ยังจะหนีบหูตัวเองแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูนะคะว่ามันง่ายเหมือนที่เขาเขาบอกไหมเอ๊ะมันหนีบเข้าหนีบออกว่ะตัวเอง
เดี๋ยว
หมุน ใช่วะ <laughs> พอเดี๋ยวผมเสีย
เอาไม่เห็นมีเลย
เอ้า นี่ไง
ลอนล่างอะนะ หยิกเป็นไม้กวาดเลย
อ๋อมันต้องมันต้องเฉียงเฉียง
เออ
อืม
เป็นไหม
เป็นอยู่แล้วก็อันนี้อันนี้ต่อเพราะ
อ๋อเหรอมันไม่ได้ม้วนเยอะๆหรอ
ไม่รู้กัน
อ๋อเออมันต้องอย่างนั้นละมั้งเพราะมันม้วนม้วนเยอะไม่ได้
นี่ <laughs> พอดัดลอนแล้วมันก็ ผมก็ยังดูเงาอยู่นะคะ ถ้าใคร เคยดูตาม YouTube นะคะว่าวิธีการทำลอนเขาทำยังไงแต่ก็ ไม่สามารถอยู่ดีค่ะ โอ้โอ้โอ้ เนี่ย มันดูเงาจังเลยเนาะ
อืมเหมือนเคลือบผมผมเลยวะ
ใช่ นี่โอ้แค่นี้พอ แค่นี้คะ อุ้ยแต่มันเงามากๆเลยนะคะเนี่ยดูผมแบบสุขภาพดีมากเลยแต่มีเคล็ดลับมาฝากนะคะทุกคนสำหรับคนที่ชอบทำสีผมชี้ฟูแตกปลายนะคะแล้วก็ผมไม่มีน้ำหนักส่วนตัวคือใช้น้ำมันมะพร้าวหมักผมประมาณสิบห้านาทีก่อนสระนะคะจากนั้นก็สระผมแล้วก็หมักผมด้วยครีมนวดตามปกตินะคะบางคนบอกว่าหมักผมแล้วทำไมมันรู้สึกเหนียวแต่ส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่เหนียวเลยแถมยังทำให้ผมเราคือนุ่มแล้วก็ไม่ชี้ฟูด้วยนะคะดูมีน้ำหนักเห็นไหมคะอาจจะเพราะวันนี้ไปทำสีผมมาใหม่ด้วยนะคะก็คือทำเป็นสีเข้มผมก็เลยรู้สึกว่ามีน้ำหนักยิ่งขึ้นนี่ลอนก็ใช้ได้อยู่นะแต่อาจจะต้องไปฝึกทำมากกว่านี้นะคะนี่อุ้ยเดี๋ยวเรามาลองเทสอีกรอบนึงพอทำลอนแล้วมาทำผมตรงมันจะตรงเร็วไหมนี่จากผมที่มันเป็นลอนๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาลองหนีบให้มันกลับมาตรง เอ๊ะทำไมมันไม่ตรงล่ะ ปกติหนีบผมก็จะไม่ค่อยหนีบถึงข้างหลังนะคะเพราะว่าเรามองไม่เห็น เรารู้ว่าเราสวยจากข้างหน้าข้างหลังช่างมันนะคะมันเป็นปัญหาของคนอื่นใช่ไหมเพราะเราเห็นว่าเราสวยแล้วมันไม่ใช่ปัญหาของเรา <laughs> ตัวนี้นะเวลาเราหนีบผมแล้วออกไปข้างนอกถ้าลืมถอดปลั๊กไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่ามันตัดไฟให้อัตโนมัติภายในหกสิบนาทีนะคะ หกสิบนาทีไม่ใช้งานก็คือตัดไฟไปเลยไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเครื่องจะไหม้จะช็อต นี่ข้อดีของเขาสำหรับคนขี้ลืมก็ดีมากๆเลย อ่ะ ก็ได้อยู่ สวยอยู่นะคะ ถ้าใครอยากจะซื้อมาลองใช้ก็ซื้อได้เลย มีโปรนะคะใน Shopee Lazada อะไรเงี้ย ในช่วงโปรโมชั่นต่างๆก็เข้าไปดูกัน สำหรับคลิปรีวิววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อมาลองใช้ก็แนะนำนะ ตัวนี้ให้ไปเลยเต็มสิบคะแนนละกัน เพราะว่าปกติเคยไปหนีบของเพื่อนไปเลยชาชาเหมือนกัน แต่รู้สึกว่าผมไม่ได้ลื่นขนาดนี้ พอใช้ยี่ห้อนี้ก็คือ love เลย ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ